สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วนะครับผม <sighs> เกิดคลิปมาก็เจอ สวัสดีวัว สวัสดีวัววัว วันนี้ไม่มีอะไรมากครับขี่รถเล่นอีกแล้วครับ พาไปดูเส้นทางใหม่ๆกันบ้าง แถวๆหมู่บ้านผมเนี่ย ตามบ้านนอกเนาะ ดูบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาไปดิ โยโย่ นี่ก็มากับ ท่านเอ็มเหมือนเดิมนะ ท่านเอ็มถ้าอยู่บ้านเนี่ยต้องชวนขี่ทุกวัน เลิกงานมาเนี่ยต้องมาขี่รถกันละไม่รู้จะไปไหนขี่รถ นี่มาดูบรรยากาศ <laughs> บ้านมันก็มีวัวมีควายกันเยอะนะครับโอ้สาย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  โอ้ โอ้ทำไมน้ำเยอะจังเลยวะเนี่ยน้ำท่วม โอ้ยง่วงนอน <laughs> ขี่รถจะง่วงนอนเลย เสียงมันเพราะจัดอะเลยง่วงอะ เสียงมันหวานมันไพเราะเกินอะ มาทดลอง ท้ายพับด้วยวันนี้เรากางออกไปแล้วมาดูที่มันจะหลุดไหม <laughs> ทำเป็นเล่นได้ โอ้ อยากขี่รถลงน้ำเด้ จัดซะบ่ <laughs> พูดเป็นเล่น โอ้ย โย่ มันเชื่อมต่อเป็นไป แม่น้ำหลายสายเลยครับตรงนี้ อากาศดีจัด ขี่หลังจากเลิกงานมาผ่อนคลายมาก็ต้องมาผ่อนคลายนี่แหละขี่รถนี่แหละผ่อนคลายดิ ขี่แบบชิวๆเข้าโค้งแบบชิวๆ <laughs> มาไป <laughs> อยากตามมากอะไม่ไป <laughs> ไป วันนี้ให้ท่านเอ็มนำบ้างนะ วันนี้มากัน2 คันครับ ว้า กี่จ้า นำท่านเอ็มแล้วเว้ย เราก็ขี่ไปชมบรรยากาศไปนะครับผม ตอนนี้แสงมันเยอะอยู่ก็มีบรรยากาศให้ไม่ชมว่าอะไรกันเนี่ย จะแซงไม่ได้นะครับ ตอนนี้ทรายเยอะไม่กล้าเล่นแรง <laughs> ทรายเยอะ มาเล่นโค้งมันนิดจะจิตแจ่มใสนะ เห็นไหมมันบรรยากาศดีคนก็มาวิ่งมาออกกำลังกายปั่นจักรยานได้นะ โย่สวัสดีครับ โย่ ขี่เล่นเฉยๆเนี่ยก็จะ 6,000 โลอยู่แล้ว <laughs> ขี่ทุกวัน ไป โอ้ ไม่กล้าแซงกระบะนะอันตราย รถมันมีรถสวนมาแล้วครับ ท่านเอ็มนี่อยากซิ่งจัด เรามาสำรวจเส้นทางใหม่ๆบ้างนะ เส้นทางนี้ยังไม่เคยพามาขี่นะครับ ทางไปโพนทราย จากราศีไปโพนทราย โกงไม่ได้ มันเลื่อมตาวะ เดี๋ยวเราพาไปดู วัดอีกวัดหนึ่งนะ แต่ไม่กล้าขี่เข้าหรอก วัดผมเงียบสงบจะตายไปเดี๋ยวโหย หลวงพ่อตื่นหมดแน่เลย ยูสาว เนี่ยเส้นนี้ก็น่ามาขี่เล่นครับ เรายิ่งทำทางใหม่ด้วยเป็น4 เลนโหโค้งโคตรสวยเลย เดี๋ยวพับไปบอกอ่ะ พับท้ายสั้นแล้ว บ่ได้ ห้ามแซงนะครับทางเงี้ย <laughs> อันตราย เนี่ยโอ้โหเลื่อมตา พระอาทิตย์กำลังจะตก บ่ได้บ่ได้บ่ได้ โย่ <laughs> ไปแล้วเว้ย แถวนี้ไม่ค่อยมีวัยรุ่นเลย หรือวัยรุ่นยังไม่เข้าวะ มันเหลื่อมตา เหลื่อมตาครับ ไป โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับกลับทางเดิม ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ